ได้เลยครับ นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับ YouTube ตามทีมเรื่องสามีให้ของขวัญเมียน้อยกลางงานหรู แต่วินาทีที่ภรรยาเปิดเผยแผนลับทุกคนถึงกับช็อก ที่จัดให้น่าสนใจสั้นกระชับสร้างความอยากรู้และชวนให้ดูจนจบ ลองจินตนาการดูสิงานเลี้ยงหรูหราแขกเต็มห้องสามีถือกล่องของขวัญราคาแพงยื่นให้เมียน้อยต่อหน้าเมียหลวง ทุกคนเงียบกริบ จนกระทั่งภรรยาลุกขึ้นแฉแผนลับที่ซ่อนไว้มานานต่อหน้าทุกสายตา เธอไม่ได้มาเพื่อร้องไห้หรืออ้อนวอนแต่เตรียมการไว้ทุกขั้นตอนจนสามีสิ้นฤทธิ์กลางงาน อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบเรื่องนี้จะทำให้คุณขนลุก และไม่มีวันลืม ถ้าต้องการหลายแบบหลายสไตล์ หรืออยากได้ยาว สั้นต่างกันบอกได้เลยครับ สามีให้ของขวัญเมียน้อยกลางงานหรู แต่วินาทีที่ภรรยาเปิดเผยแผนลับทุกคนถึงกับช็อก งานเลี้ยงค่ำคืนในโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพ แชนเดอเลียระย้าสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ เสียงไวโอลินบรรเลงเพลงเบาๆคลอเคล้าในบรรยากาศ แขกผู้มีเกียรติต่างแต่งกายด้วยชุดราตรีหรูหรา รอยยิ้มและแชมเปญไหลเวียนไม่ขาดสาย ณ โต๊ะกลางห้องจัดเลี้ยง นายทัศน์สามีของเธอในชุดสูทแบรนด์เนม ยืนจับมือหญิงสาวอายุน้อยกว่าหลายปี เธอสวมชุดราตรีสีแดงเพลิงแวววาวดึงสายตาทุกคน เขาหันไปมองภรรยาที่นั่งอยู่เงียบๆ แล้วทัศน์ก็เอ่ยขึ้นกลางห้อง ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ เสียงเงียบลงทันทีทุกสายตาหันไปมองเขา วันนี้มีของขวัญพิเศษสำหรับคนพิเศษของผม เขาหันไปหยิบกล่องกำมะหยี่สีดำ ภรรยามองกล่องนั้นด้วยสายตาเรียบนิ่ง ภายในกล่องคือสร้อยเพชรระยิบระยับมูลค่าหลายล้าน เขาคล้องสร้อยให้หญิงสาวคนนั้นท่ามกลางเสียงฮือฮา หญิงสาวยิ้มอย่างภาคภูมิ แขกบางคนเริ่มกระซิบกระซาบ สายตาเริ่มมองไปที่ภรรยาผู้ถูกมองข้าม เธอยังคงนั่งสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นเธอลุกขึ้นยืน สายตาทุกคู่จับจ้องเธอทันที เสียงกรีดกรายของส้นสูงสะท้อนกับพื้นหินอ่อน เธอก้าวขึ้นเวทีเล็กๆข้างสามี ฉันก็มีของขวัญจะมอบให้คุณเช่นกัน เธอกล่าว เสียงเงียบลงอีกครั้ง เธอหยิบซองเอกสารสีขาวออกมาจากกระเป๋าถือ วางลงตรงหน้าเขา นี่คือสำเนาการโอนหุ้น 60% ของบริษัทคุณให้เป็นชื่อฉันทั้งหมด เสียงหายใจดังขึ้นในห้อง และนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณเข้าโรงแรมกับเลขาส่วนตัวของฉันเมื่อสัปดาห์ก่อน แขกบางคนอ้าปากค้าง หญิงสาวในชุดแดงหน้าถอดสี คุณคิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าใครอยู่เบื้องหลังการยักยอกบัญชี เธอหยิบแฟลชไดรฟ์ขึ้นมาโบกเบาๆ ทัดหน้าเสียทันที สีหน้าแข็งค้างและเหงื่อเริ่มซึม ตั้งแต่วันนั้นฉันเริ่มวางแผนทุกอย่าง รวมถึงงานเลี้ยงคืนนี้ที่คุณคิดว่าตัวเองคือเจ้าของเวที เธอหันไปมองแขกทั้งห้อง ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมชมฉากสุดท้ายของละครเรื่องนี้ แล้วเธอก็เดินลงจากเวที เสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง ชายชรานักธุรกิจใหญ่ลุกขึ้นยืน ยินดีด้วยคุณทำได้เหนือชั้นมาก ผู้คนเริ่มมองเธอด้วยสายตาเปลี่ยนไป ขณะที่ทัชยังยืนนิ่งร่างสั่นเทา หญิงสาวในชุดแดงเดินหลบสายตา ความเงียบปกคลุมห้องราวกับเวลาหยุดนิ่ง แต่เพียงชั่วครู่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เธอหันกลับไปมองสามี น้ำเสียงเย็นเฉียบ ต่อไปนี้คุณไม่มีอะไรอีกแล้วไม่ใช่ฉันไม่ใช่บริษัทและไม่ใช่ศักดิ์ศรี ทุกคนในห้องถึงกับนิ่งอึ้ง เสียงแฟลชกล้องดังขึ้นไม่ขาดสาย ในค่ำคืนที่เริ่มต้นด้วยความฟุ้งเฟ้อ จบลงด้วยความพินาศของคนที่คิดว่าเหนือกว่าเสมอ หากคุณต้องการให้ดำเนินต่อแจ้งได้เลยครับ ชายหนุ่มยืนนิ่ง ดวงตาไร้แววสะท้อนเพียงความหวาดกลัว เสียงพูดคุยในงานเริ่มกลับมา แต่ไม่ใช่เสียงแสดงความยินดีอีกต่อไป แขกหลายคนเริ่มเดินออกจากงาน บางคนหันกลับมามองด้วยแววตาเวทนา ขณะที่ผู้เป็นภรรยาก้าวลงจากเวทีอย่างมั่นคง เธอไม่หลบสายตาใคร กล้องมือถือหลายเครื่องจับจ้อง บันทึกเหตุการณ์อื้อฉาวกลางงานหรู คนที่เคยถูกมองว่าเงียบเชียบ วันนี้คือคนที่พลิกกระดานทั้งห้อง เธอเดินผ่านหญิงสาวในชุดแดง ที่ยืนตัวแข็งราวกับรูปปั้นไร้ชีวิต ริมฝีปากของเธอสั่นระริก น้ำตาคลอเบ้าด้วยความอับอาย เธอก็เป็นเหยื่ออีกคนภรรยาพูดเบาๆ ก่อนจะหยุดยืนตรงหน้าหญิงคนนั้น แต่เธอก็เลือกจะเล่นเกมนี้เอง ก็จงยอมรับผลของมัน เธอเดินผ่านไปอย่างไม่หันกลับ เสียงส้นสูงกระทบพื้นยังคงดังอย่างหนักแน่น จนกระทั่งเธอไปถึงประตูทางออก เสียงฝีเท้าหยุดลง เธอหันกลับมามองอีกครั้ง สามีของเธอทรุดตัวลงนั่งกับพื้น มือกุมศีรษะแน่นราวกับรับความจริงไม่ไหว ขณะที่แขกคนสุดท้ายเดินออกจากห้อง ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของเขา ใบหน้าเปื้อนเหงื่อเย็นและดวงตาที่สั่นระริก อดีตภรรยาของเขายืนอยู่หน้าประตู เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดโทรออกอย่างรวดเร็ว ดำเนินการตามแผนขั้นสุดท้ายได้เลย เสียงของเธอราบเรียบ ปลายสายตอบกลับทันที รับทราบครับทนายและเจ้าหน้าที่จะเข้าไปที่บริษัทภายในคืนนี้ เธอยิ้มบางๆขณะวางสาย ไม่มีความสะใจมีเพียงความปลดปล่อย หญิงสาวในชุดแดงทรุดตัวลงนั่ง น้ำตาไหลไม่ขาดสาย ไม่มีใครยื่นมือไปช่วยเธอ ไม่มีใครหันกลับไปปลอบ ทัดยกมือขึ้นปิดหน้า ราวกับอยากซ่อนตัวจากทั้งโลก จากชายที่เคยโอ้อวดมีอำนาจและยิ่งใหญ่ วันนี้กลับเป็นแค่เงาที่ไร้ความหมาย ข้างนอกอากาศยามค่ำคืนเย็นสบาย ไฟบนถนนส่องสว่างไปตลอดทาง เธอเปิดประตูรถสีดำหรู คนขับรีบลงมาเปิดประตูให้ กลับบ้านเลยไหมครับคุณผู้หญิง ไม่เธอตอบ ไปที่บริษัทก่อนฉันอยากเห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเอง คนขับพยักหน้าแล้วออกรถทันที ภายในรถเงียบสงบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟจากตึกสูงสะท้อนในดวงตา เธอไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้หัวเราะ มีเพียงความนิ่งที่เปี่ยมไปด้วยพลัง เบื้องหลังใบหน้านั้นคือผู้หญิงที่เคยเจ็บปวด เคยถูกทรยศและเคยถูกดูถูก แต่วันนี้เธอลุกขึ้นมาอย่างงดงาม ไม่นานนักรถก็มาถึงหน้าตึกสำนักงานใหญ่ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเปิดทางให้ทันที ทนายและเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบยืนรออยู่แล้ว พวกเขาทักทายเธออย่างให้เกียรติ เชิญคุณผู้หญิงครับเราพร้อมแล้ว เธอเดินเข้าไป ก้าวแรกที่เหยียบพื้นหินอ่อนของบริษัท คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนอำนาจทั้งหมด ภาพของอดีตสามีที่เคยนั่งอยู่บนโต๊ะผู้บริหาร ถูกถอดลงอย่างเงียบๆ ขณะที่ชื่อของเธอถูกจารึกขึ้นแทน ในฐานะเจ้าของคนใหม่ พนักงานหลายคนยืนดูอยู่ห่างๆ บางคนถึงกับยิ้มอย่างโล่งใจ มีไม่กี่คนที่รู้ความจริง ว่าเธอคือมันสมองที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทเสมอมา เธอก้าวไปนั่งบนเก้าอี้ตัวเดิมของเขา สายตากวาดมองห้องประชุมที่เคยเป็นที่ของคนอื่น ต่อไปนี้จะไม่มีใครมองข้ามผู้หญิงเงียบๆอีกแล้ว เสียงเธอก้องกังวานในใจของตัวเอง เธอหันไปมองนาฬิกา เวลาใกล้เที่ยงคืน คืนที่ฟ้าสว่างสำหรับเธอ และมืดมิดที่สุดสำหรับเขา หากคุณต้องการให้ดำเนินต่อแจ้งได้เลยครับ จะเพิ่มอีก100บรรทัดพร้อมอารมณ์เข้มข้นต่อเนื่อง ไฟในห้องประชุมสว่างจ้า เธอนั่งหลังตรงมือประสานกันบนโต๊ะ ทนายยื่นเอกสารให้ เอกสารที่ยืนยันอำนาจใหม่ของเธออย่างสมบูรณ์ เสียงพลิกหน้ากระดาษแผ่วเบา แต่กลับเหมือนเสียงฟ้าผ่ากลางใจของคู่กรณี พนักงานบางคนกลืนน้ำลาย รับรู้ชัดว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เลขาคนสนิทเข้ามาหยุดยืนเงียบๆ สีหน้าเกรงใจแต่แฝงความโล่งใจ มีคำสั่งอะไรไหมคะ เธอเงยหน้าขึ้นสบตา ประกาศประชุมผู้บริหารด่วน8 โมงเช้า น้ำเสียงนิ่งและเฉียบขาด แจ้งว่าฉันต้องการฟังรายงานทุกแผนกด้วยตัวเอง เลขาพยักหน้ารีบออกไปทันที เธอหันไปมองไฟเมืองนอกกระจก ดวงตาสะท้อนแสงนีออนเป็นประกาย คืนนี้เธอจะไม่นอน แต่ไม่ใช่เพราะความเสียใจอีกต่อไป ทนายก้มศีรษะให้ ทุกอย่างเรียบร้อยตามที่คุณสั่งครับ เธอพยักหน้าช้าๆ ดีฉันไม่ต้องการให้เกิดเรื่องยุ่งยากมากกว่านี้ เสียงนาฬิกาดังติ๊กตอกในห้องเงียบ แต่ละวินาทีคือการย้ำเตือนชัยชนะ ทนายยื่นโทรศัพท์ให้ ข่าวเรื่องงานเลี้ยงคืนนี้เริ่มหลุดไปตามสื่อแล้วครับ เธอรับโทรศัพท์มา เห็นข้อความเตือนจากสำนักข่าวหลายแห่ง หัวข้อข่าวใหญ่ตัวหนังสือหนา ผู้ถือหุ้นหญิงเปิดแผนแฉสามีกลางงานเลี้ยงหรู เธออ่านแล้ววางลงอย่างสงบ ไม่มีรอยยิ้มสะใจ มีเพียงความเหนื่อยล้าปรากฏบนสีหน้า ราวกับปลดภาระหนักออกจากหัวใจ ผู้ช่วยอีกคนเข้ามายืนข้างประตู คนของคุณทัศน์โทรมาเขาต้องการคุยกับคุณครับ เธอหันไปช้าๆ เสียงเย็นจัด บอกเขาฉันไม่มีอะไรจะพูด ผู้ช่วยรีบพยักหน้า เดินถอยออกไปเงียบๆ ประตูค่อยๆปิดลงอย่างแผ่วเบา ภายในห้องเงียบสนิท ไฟสีขาวนวลสะท้อนโต๊ะไม้หรู เธอนั่งหลับตาสูดลมหายใจยาว เหมือนจะทบทวนทุกเรื่องที่ผ่านมาทีละฉาก เสียงฝนเริ่มโปรยลงบนกระจกนอกตึก ละอองน้ำเกาะพราวเป็นทางยาว เธอเปิดตาขึ้นมองหยดฝนรินไหล แสงไฟสะท้อนเป็นประกายระยิบระยับ ฉันทำได้แล้ว เสียงพูดเบามากราวกับบอกตัวเอง น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะปลดปล่อย มือของเธอสั่นนิดๆ เธอวางมันลงบนโต๊ะ กำหมัดไว้แน่น เหมือนย้ำเตือนหัวใจให้เข้มแข็ง ภายในใจเธอเห็นภาพวันเก่าๆ วันที่เธอเคยยอมทน วันที่ถูกสบประมาทถูกหักหลังถูกเหยียบย่ำ และวันที่เธอแสร้งยิ้มเพราะยังไม่พร้อมตอบโต้ วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เสียงสายลมแรงนอกตึกพัดหวิว ใบไม้ไหวตามแรงลม เหมือนโลกเองก็รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เธอหันมองแฟ้มงานที่วางบนโต๊ะ แฟ้มที่บรรจุเอกสารสำคัญ หลักฐานทุจริตที่เธอรวบรวมเองทีละหน้า แต่ละบรรทัดคือความอดทน ประตูห้องเปิดแง้มอีกครั้ง เสียงเคาะเบาๆดังขึ้น ขอโทษครับคุณผู้หญิง ผู้ช่วยชะโงกหน้าเข้ามาอย่างเกรงใจ มีทีมข่าวรออยู่ด้านล่าง พวกเขาอยากสัมภาษณ์คุณตอนนี้เลย เธอหันไปมองตรงๆ สายตาสงบนิ่ง บอกพวกเขาฉันจะให้สัมภาษณ์แต่ไม่ใช่คืนนี้ เสียงของเธอหนักแน่น คืนนี้ฉันต้องทำงาน ผู้ช่วยรีบรับคำแล้วถอยออกไป เธอก้มลงมองแผนธุรกิจที่เคยเขียนไว้ ลายมือของเธอเต็มไปด้วยรอยขีดฆ่าและการแก้ไข วันนี้มันไม่ใช่แค่กระดาษอีกต่อไป แต่มันคืออนาคตใหม่ของเธอ เธอหยิบปากกาขึ้นมา เซ็นชื่อของตัวเองบนหน้าแรก ลายเซ็นคมชัด หนักแน่น เป็นการยืนยันว่าอำนาจอยู่ในมือของเธอแล้ว เธอวางปากกาลงช้าๆ ถอนหายใจอีกครั้ง แสงไฟในห้องสะท้อนเส้นผมเธอเป็นประกาย ใบหน้ามีรอยยิ้มจางๆปรากฏเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เสียงฟ้าร้องเบาๆนอกตึก ฝนตกหนักขึ้น แต่ภายในห้องกลับอบอุ่น เพราะนี่คือค่ำคืนที่เธอเป็นอิสระ หากคุณต้องการให้ดำเนินต่ออีกบอกได้เลยครับจะเขียนต่อเนื่องอีก100บรรทัดให้ครับ เสียงฝนกระทบกระจกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ราวกับดนตรีกล่อมกลางคืนที่ยาวนาน เธอนั่งเงียบฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ หัวใจที่เคยเต้นแรงเพราะความโกรธเริ่มสงบลง ไฟบนโต๊ะประชุมยังเปิดอยู่ เอกสารกองใหญ่เป็นพยานความพยายามของเธอ เธอค่อยๆจัดเรียงมันอย่างเรียบร้อย ไม่ยอมปล่อยให้มีสิ่งใดดูสกปรกหรือยุ่งเหยิงอีก หน้าจอโทรศัพท์สว่างขึ้น ข้อความแจ้งเตือนจากทีมกฎหมาย ทุกอย่างโอนเรียบร้อยแล้วครับ เธออ่านข้อความนั้นช้าๆ ริมฝีปากโค้งขึ้นเล็กน้อย แต่แววตายังนิ่งสนิท ไม่มีประกายเยาะเย้ย มีเพียงความแน่วแน่ เสียงลมแรงพัดผ่านนอกอาคาร ทำให้หน้าต่างสั่นเบาๆ เธอเหลือบตามองไป รู้สึกถึงอิสระแปลกประหลาด ครั้งหนึ่งเธอเคยถูกกักขังในกรงทอง ถูกกำกับถูกสั่งถูกปรามาส คืนนี้เธอเป็นคนตัดกรงนั้นทิ้ง ปล่อยตัวเองให้บินได้อีกครั้ง ไฟในห้องประชุมบางดวงเริ่มดับอัตโนมัติ ระบบไฟอัจฉริยะรับรู้ว่าเป็นยามวิกาล เธอไม่สนใจ แสงสลัวทำให้บรรยากาศเหมือนฉากในภาพยนตร์ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้น ช้าและมั่นคง เธอลุกขึ้นเดินไปที่ผนังด้านหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยภาพอดีตผู้บริหาร รูปของอดีตสามียังแขวนอยู่ตรงกลาง ใบหน้ายิ้มแย้มอวดอำนาจ เธอมองมันนิ่งๆ ดวงตาเยือกเย็น มือเรียวเอื้อมแตะกรอบไม้ ไหลช้าๆราวกับทบทวนความทรงจำ เสียงลมหายใจแผ่วเบา แต่ชัดเจนในห้องเงียบ หมดเวลาแล้ว เสียงเธอเบาแต่มั่นคง เธอหันไปพยักหน้าให้ผู้ช่วย ที่ยืนรออยู่เงียบๆไม่กล้าขัดจังหวะ ผู้ช่วยเดินเข้าไป ถอดรูปออกจากผนังอย่างระมัดระวัง กรอบไม้เก่าแก่ถูกยกลง ทิ้งรอยฝุ่นจางๆบนผนังสีอ่อน เธอสูดลมหายใจลึก ไม่เสียดายไม่ลังเล ทุกอย่างที่เคยยึดติดถูกปล่อยวาง ในคืนที่ฝนชะล้างสิ่งสกปรกบนท้องถนน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นสายจากแม่บ้านที่บ้าน คุณผู้หญิงจะกลับบ้านคืนนี้ไหมคะ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาทอดมองออกไปไกล เห็นไฟท้ายรถเคลื่อนตัวช้าๆบนถนนฝนตก คืนนี้คงไม่กลับ น้ำเสียงนุ่มแต่หนักแน่น แม่บ้านตอบรับเสียงเบา ข้าดูแลตัวเองด้วยนะคะ เธอยิ้มบางๆ ขอบใจมาก เธอวางสาย เสียงตัดวูบลงเหลือเพียงเสียงฝน มือเธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ มองมันนิ่งๆ ผู้ช่วยกลับมาหยุดยืน รูปถอดแล้วครับจะเอาไปเก็บที่ไหนดี เธอหันไปสบตา เผาทิ้ง ผู้ช่วยชนะ แต่พยักหน้าในที่สุด รับทราบครับ แล้วก็หอบกรอบรูปเดินออกไปเงียบๆ เธอเดินกลับไปที่โต๊ะ นั่งลงช้าๆ มือไล้เอกสารตรงหน้า สายตาอ่านแต่ละบรรทัดราวกับท่องจำ เสียงฝนยังคงตกหนัก แต่เธอไม่รู้สึกหนาว มีเพียงความอุ่นจากชัยชนะ ความอุ่นที่แผดเผาความอ่อนแอทิ้งไปหมด นาฬิกาบนผนังบอกเวลาเกือบตี 2ค่ำคืนนี้ยาวนานเหลือเกิน แต่เธอไม่คิดจะนอน นี่คือคืนที่เธอรอมาแสนนาน เธอเปิดแล็ปท็อป ไฟหน้าจอสว่างขึ้น รายงานการเงินและแผนธุรกิจเรียงกันเต็ม เธอเริ่มอ่านอย่างตั้งใจ มือขยับคลิกไปทีละไฟล์ ตาไล่อ่านแต่ละตัวเลข ไม่มีความลังเล นี่คือสนามรบใหม่ที่เธอจะชนะอีกครั้ง เสียงลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่น เธอเงยหน้ามอง แสงไฟในเมืองพร่าเลือนเพราะเม็ดฝน เหมือนโลกกำลังถูกล้างทำความสะอาด เธอยกแก้วน้ำขึ้นจิบ น้ำเย็นไหลลงคออย่างสดชื่น ลมหายใจยาวและมั่นคง ไม่มีอะไรจะมาหยุดเธอได้อีกแล้ว ไฟในห้องประชุมสลัวลง เงาของเธอทอดยาวบนพื้นหินอ่อน ภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนจากเหยื่อเป็นผู้ล่าอย่างสมบูรณ์ หากต้องการต่อบอกได้เลยครับจะเขียนเพิ่มอีก100บรรทัดอย่างต่อเนื่องให้ครับ เสียงฝนกระทบกระจกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ราวกับดนตรีกล่อมกลางคืนที่ยาวนาน เธอนั่งเงียบฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ หัวใจที่เคยเต้นแรงเพราะความโกรธเริ่มสงบลง ไฟบนโต๊ะประชุมยังเปิดอยู่ เอกสารกองใหญ่เป็นพยานความพยายามของเธอ เธอค่อยๆจัดเรียงมันอย่างเรียบร้อย ไม่ยอมปล่อยให้มีสิ่งใดดูสกปรกหรือยุ่งเหยิงอีก หน้าจอโทรศัพท์สว่างขึ้น ข้อความแจ้งเตือนจากทีมกฎหมาย ทุกอย่างโอนเรียบร้อยแล้วครับ เธออ่านข้อความนั้นช้าๆ ริมฝีปากโค้งขึ้นเล็กน้อย แต่แววตายังนิ่งสนิท ไม่มีประกายเยาะเย้ย มีเพียงความแน่วแน่ เสียงลมแรงพัดผ่านนอกอาคาร ทำให้หน้าต่างสั่นเบาๆ เธอเหลือบตามองไป รู้สึกถึงอิสระแปลกประหลาด ครั้งหนึ่งเธอเคยถูกกักขังในกรงทอง ถูกกำกับถูกสั่งถูกปรามาส คืนนี้เธอเป็นคนตัดกรงนั้นทิ้ง ปล่อยตัวเองให้บินได้อีกครั้ง ไฟในห้องประชุมบางดวงเริ่มดับอัตโนมัติ ระบบไฟอัจฉริยะรับรู้ว่าเป็นยามวิกาล เธอไม่สนใจ แสงสลัวทำให้บรรยากาศเหมือนฉากในภาพยนตร์ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้น ช้าและมั่นคง เธอลุกขึ้นเดินไปที่ผนังด้านหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยภาพอดีตผู้บริหาร รูปของอดีตสามียังแขวนอยู่ตรงกลาง ใบหน้ายิ้มแย้มอวดอำนาจ เธอมองมันนิ่งๆ ดวงตาเยือกเย็น มือเรียวเอื้อมแตะกรอบไม้ ไหลช้าๆราวกับทบทวนความทรงจำ เสียงลมหายใจแผ่วเบา แต่ชัดเจนในห้องเงียบ หมดเวลาแล้ว เสียงเธอเบาแต่มั่นคง เธอหันไปพยักหน้าให้ผู้ช่วย ที่ยืนรออยู่เงียบๆไม่กล้าขัดจังหวะ ผู้ช่วยเดินเข้าไป ถอดรูปออกจากผนังอย่างระมัดระวัง กรอบไม้เก่าแก่ถูกยกลง ทิ้งรอยฝุ่นจางๆบนผนังสีอ่อน เธอสูดลมหายใจลึก ไม่เสียดายไม่ลังเล ทุกอย่างที่เคยยึดติดถูกปล่อยวาง ในคืนที่ฝนชะล้างสิ่งสกปรกบนท้องถนน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นสายจากแม่บ้านที่บ้าน คุณผู้หญิงจะกลับบ้านคืนนี้ไหมคะ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาทอดมองออกไปไกล เห็นไฟท้ายรถเคลื่อนตัวช้าๆบนถนนฝนตก คืนนี้คงไม่กลับ น้ำเสียงนุ่มแต่หนักแน่น แม่บ้านตอบรับเสียงเบา ข้าดูแลตัวเองด้วยนะคะ เธอยิ้มบางๆ ขอบใจมาก เธอวางสาย เสียงตัดวูบลงเหลือเพียงเสียงฝน มือเธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ มองมันนิ่งๆ ผู้ช่วยกลับมาหยุดยืน รูปถอดแล้วครับจะเอาไปเก็บที่ไหนดี เธอหันไปสบตา เผาทิ้ง ผู้ช่วยชนะ แต่พยักหน้าในที่สุด รับทราบครับ แล้วก็หอบกรอบรูปเดินออกไปเงียบๆ เธอเดินกลับไปที่โต๊ะ นั่งลงช้าๆ มือไล้เอกสารตรงหน้า สายตาอ่านแต่ละบรรทัดราวกับท่องจำ เสียงฝนยังคงตกหนัก แต่เธอไม่รู้สึกหนาว มีเพียงความอุ่นจากชัยชนะ ความอุ่นที่แผดเผาความอ่อนแอทิ้งไปหมด นาฬิกาบนผนังบอกเวลาเกือบตี 2ค่ำคืนนี้ยาวนานเหลือเกิน แต่เธอไม่คิดจะนอน นี่คือคืนที่เธอรอมาแสนนาน เธอเปิดแล็ปท็อป ไฟหน้าจอสว่างขึ้น รายงานการเงินและแผนธุรกิจเรียงกันเต็ม เธอเริ่มอ่านอย่างตั้งใจ มือขยับคลิกไปทีละไฟล์ ตาไล่อ่านแต่ละตัวเลข ไม่มีความลังเล นี่คือสนามรบใหม่ที่เธอจะชนะอีกครั้ง เสียงลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่น เธอเงยหน้ามอง แสงไฟในเมืองพร่าเลือนเพราะเม็ดฝน เหมือนโลกกำลังถูกล้างทำความสะอาด เธอยกแก้วน้ำขึ้นจิบ น้ำเย็นไหลลงคออย่างสดชื่น ลมหายใจยาวและมั่นคง ไม่มีอะไรจะมาหยุดเธอได้อีกแล้ว ไฟในห้องประชุมสลัวลง เงาของเธอทอดยาวบนพื้นหินอ่อน ภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนจากเหยื่อเป็นผู้ล่าอย่างสมบูรณ์ หากต้องการต่อบอกได้เลยครับจะเขียนเพิ่มอีก100บรรทัดอย่างต่อเนื่องให้ครับ เสียงคลิกของแล็ปท็อปยังดังเป็นจังหวะ เธอเลื่อนดูเอกสารทีละหน้า ตัวเลขกราฟและตาราง ทั้งหมดคือสิ่งที่เธอจดจำได้ขึ้นใจ ไม่มีใครสอนเธอ แต่เธอเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะเธอรู้ว่าสักวัน มันจะเป็นอาวุธของเธอ เสียงฝนด้านนอกเริ่มแผ่ว กลายเป็นเสียงซ่าอ่อนๆ บรรยากาศเย็นลง ไอหมอกบางเริ่มเกาะที่กระจก เธอหยุดมือ มองภาพสะท้อนตัวเองบนกระจก ใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เหมือนเมื่อก่อน สายตาแข็งแกร่งและมุ่งมั่น เธอจำได้ดี วันแรกที่ก้าวเข้ามาในบริษัท ในฐานะภรรยาไม่ใช่หุ้นส่วน ไม่มีใครฟังเธอจริงๆ เสียงหัวเราะเยาะ คำพูดเสียดสี สายตาดูถูก ทุกอย่างย้อนกลับมาในความคิด แต่วันนี้ทุกคนต้องฟังเธอ ไม่ใช่เพราะเธอเป็นภรรยา แต่เพราะเธอเป็นเจ้าของ และเป็นผู้ควบคุม ไฟในห้องประชุมเริ่มหรี่ลงอัตโนมัติ เธอไม่สนใจ ปลายนิ้วเคาะโต๊ะเบาๆ เป็นเสียงเดียวที่ก้องในความเงียบ เอกสารอีกกองอยู่ด้านข้าง เป็นรายชื่อพนักงาน เธอหยิบขึ้นมา ไล่ดูทีละชื่อ หลายคนภักดีต่อสามีเธอ หลายคนทรยศแต่ก็มีคนที่ช่วยเธอเงียบๆ คนที่เชื่อใจเธอโดยไม่พูด เธอหยิบปากกาขึ้น วงชื่อเหล่านั้นไว้ สีหมึกสีน้ำเงินเด่นชัดบนกระดาษขาว เธอยิ้มบางๆอย่างอบอุ่น คนที่ซื่อสัตย์จะไม่ถูกลืม นี่ไม่ใช่แค่การล้างแค้น แต่มันคือการสร้างใหม่ ตามวิธีของเธอเอง เสียงโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง แจ้งเตือนข่าวด่วน หัวข้อข่าวยังขึ้นเป็นรูปงานเลี้ยงหรู พร้อมภาพเธอกับสามีในจังหวะเผชิญหน้า เธอจ้องมันนิ่งๆ ไม่มีความยินดีหรือเสียใจ แค่รับรู้ว่าเรื่องนี้มันออกไปแล้ว ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม ชื่อของเธอจะถูกพูดถึง ในฐานะผู้หญิงที่ล้มยักย้าย ข่าวซุบซิบจะแพร่กระจาย แต่เธอไม่แคร์ เธอปัดหน้าจอลง ปล่อยให้โทรศัพท์กลับไปเงียบ เสียงฝนเบาๆด้านนอกเป็นเหมือนเสียงขับกล่อม สายลมเย็นพัดลอดเข้ามาในห้องประชุม เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินไปเปิดหน้าต่างบานหนึ่ง ไอฝนเย็นปะทะใบหน้า กลิ่นดินเปียกลอยมาอ่อนๆ เธอสูดหายใจลึก ดวงตาหลับลง เหมือนซึมซับอิสระที่เพิ่งค้นพบ หัวใจเต้นช้าลงเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เสียงฟ้าร้องไกลๆ เหมือนเตือนว่าพายุกำลังผ่านไป เธอลืมตาขึ้น ดวงตาสว่างด้วยแสงบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอหันหลังกลับ เดินผ่านโต๊ะยาวของห้องประชุม ไฟอัตโนมัติตามติดเป็นเงา เหมือนย้ำว่าที่นี่เป็นของเธอแล้ว รูปเก่าของสามีหายไปจากผนัง เหลือเพียงพื้นที่ว่าง เธอหยุดมอง แล้วพูดเบาๆกับตัวเอง ที่ตรงนี้จะเป็นที่ของฉัน เสียงของเธอแน่นและมั่นคง ไม่มีใครมาควบคุมเธอได้อีก ไม่มีใครมาหลอกเธอได้อีก เธอเดินไปที่ประตู หยุดหันกลับมามองห้องประชุมครั้งสุดท้าย ภาพอดีตผุดขึ้นเป็นเงาเลือน แต่เธอเลือกจะไม่หันหลังให้อนาคต มือจับลูกบิดแน่น บิดเปิดออกอย่างง่ายดาย แสงไฟนอกห้องสว่างจ้า สว่างกว่าห้องที่เธอจากมา เสียงฝนยังคงตก แต่เบาลงเป็นเพียงเสียงพรำ เธอเดินออกมา ทิ้งห้องประชุมเงียบสงัดไว้ข้างหลัง ทางเดินยาวในตึกเงียบ ไฟสว่างเป็นแนวยาวรับการก้าวเดิน เหมือนรอคอยผู้นำคนใหม่ ที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เธอเดินผ่านพนักงานเวรดึก ที่ก้มศีรษะทักอย่างนอบน้อม สวัสดีครับคุณผู้หญิง เธอพยักหน้าอย่างสงบ สายตาพวกเขามีแววเคารพ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะเห็นว่าเธอสมควรได้รับ สมควรจะยืนในจุดนี้ เธอก้าวถึงลิฟต์ ไฟในลิฟต์สว่างทันที ประตูเปิดอย่างนุ่มนวล เหมือนเชิญให้เธอเข้าไป เธอไม่รีบ ยืนมองโลโก้บริษัทบนผนัง โลโก้เดิมแต่ความหมายไม่เหมือนเดิม เพราะตอนนี้มันเป็นของเธออย่างแท้จริง หากคุณต้องการให้ดำเนินต่อบอกได้เลยครับ จะเขียนเพิ่มให้อีก100บรรทัดในโทนต่อเนื่องแบบนี้ แสงแดดอ่อนยามเช้าสาดเข้ามาในห้อง ฝุ่นในอากาศลอยเป็นประกายเหมือนละอองทอง เธอยืนเงียบอยู่ริมหน้าต่างบานใหญ่ มองออกไปยังเมืองที่ตื่นขึ้นอย่างเชื่องช้า เสียงนกร้องจากต้นไม้ในสวน ลมเย็นพัดเข้ามา ผมของเธอปลิวเบาๆ ทำให้เธอรู้สึกถึงชีวิตที่เคลื่อนไหว มือเรียวสัมผัสกระจกเย็น สัมผัสนั้นเตือนให้เธอจำได้ว่า เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น และเธอผ่านมาได้อย่างไร เธอถอนหายใจยาว แต่ไม่ใช่ด้วยความเหนื่อยอ่อน เป็นการปลดปล่อย ปลดพันธนาการที่เคยรัดแน่นอยู่ในใจ ภาพเหตุการณ์ในงานเลี้ยง เสียงพูดเสียงซุบซิบ สายตาดูแคลนการหักหลัง ทุกอย่างค่อยๆจางลงเหมือนหมอกเช้า เธอก้าวถอยจากหน้าต่าง หมุนตัวกลับเข้ามาในห้อง แสงแดดอาบไล้เฟอร์นิเจอร์ไม้ ทำให้ทุกอย่างดูอบอุ่นเป็นพิเศษ บนโต๊ะข้างเตียง มีแฟ้มเอกสารที่ปิดสนิท คือแผนธุรกิจใหม่ ที่เธอจะเริ่มลงมือทันทีในวันนี้ เธอวางมือบนแฟ้ม ลูบมันอย่างเบามือ แววตามั่นคง เหมือนสัญญากับตัวเองว่าจะทำมันให้ดีที่สุด เสียงประตูห้องดังเบาๆ แม่บ้านโผล่หน้าเข้ามา ขอโทษที่รบกวนค่ะ เช้านี้จะรับกาแฟไหมคะ เธอยิ้มให้ อ่อนโยน ข้าเอาแบบเข้มๆหน่อย แม่บ้านพยักหน้ายิ้มตอบ แล้วปิดประตูอย่างสุภาพ เสียงเท้าเดินไกลออกไป เธอยืดตัวสูดลมหายใจลึก กลิ่นอากาศยามเช้า ผสมกับกลิ่นไม้และผ้าปูเตียงสะอาด ทำให้รู้สึกเหมือนเริ่มต้นใหม่ เธอเดินไปหยุดที่กระจกเงา มองตัวเองตรงๆ ผู้หญิงในกระจกไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่คนที่ยอมทนถูกหลอกหรือถูกเหยียบย่ำ ในดวงตานั้นมีแต่ความสงบ แววอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เธอเอียงคอเล็กน้อย คลี่รอยยิ้มเล็กๆให้ตัวเอง เก่งมาก เสียงเธอเบามากเหมือนคำกระซิบ แต่เต็มไปด้วยพลัง พลังที่ไม่มีใครพรากไปได้อีก เสียงจานกาแฟถูกวางหน้าประตู กลิ่นหอมลอยเข้ามา เป็นสัญญาณของเช้าวันใหม่ วันที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เธอเดินไปเปิดประตู รับถาดกาแฟด้วยตัวเอง ไอน้ำอุ่นลอยขึ้นแต่จมูก เธอยกถ้วยขึ้นจิบช้าๆ รสขมแต่เข้มข้น เหมือนชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาว แต่กลับปลุกให้เธอตื่นเต็มตา และพร้อมสำหรับทุกอย่างที่จะมา เธอเดินกลับไปที่โต๊ะ วางถ้วยกาแฟลง เปิดแฟ้มเอกสารออก ดวงตาจับต้องแต่ละหน้าอย่างตั้งใจ ไม่มีอดีตมาหลอกหลอนอีกแล้ว มีเพียงปัจจุบันที่เธอเป็นเจ้าของ และอนาคตที่เธอจะเขียนด้วยมือของตัวเอง บนเส้นทางที่เป็นของเธอเพียงคนเดียว เสียงนกร้องยังไม่หยุด ลมยังพัดอ่อนๆ แสงแดดค่อยๆ สว่างขึ้นเรื่อยๆ โลกหมุนต่อไป และเธอพร้อมจะหมุนไปกับมัน ไม่ใช่ในฐานะผู้ตาม แต่ในฐานะผู้กำหนดเส้นทาง ผู้หญิงที่เลือกเป็นตัวเองจนถึงที่สุด เธอยิ้มอีกครั้ง พลิกหน้าเอกสาร เสียงกระดาษดังเบาๆ เป็นบทใหม่ในชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้น และไม่มีใคร จะมาหยุดเธอได้อีกต่อไป